เคยได้ยินคำว่า Boreout ไหมคะ บอแบบเบื่ออะไรเงี้ย ส่วนมากเราจะได้ยินแต่ภาวะ burnout ใช่ไหม แต่ว่ามันมีคำใหม่ มันมีคำว่า Boreout เอ๊ะ หรือว่าไม่ใหม่ ไม่แน่ใจนะ คือคำนี้นิยามก็คือว่ามันเป็นอาการเบื่อ เพราะว่างานน้อยเกินไป ฟังไม่ผิดนะคะ งานน้อยเกินไป บางทีเราทำตัวไม่ถูก จริงๆเรามีความรับผิดชอบทำงานเสร็จหมดแล้วแหละ แต่ว่าเพื่อนๆดูยุ่งๆกันอยู่เลย ทำให้ตัวเราเองดูแบบว่างานน้อย งานเบา เราก็รู้สึกผิดจ้ะ ก็เลยพยายามทำตัวให้ยุ่งอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยการที่เราทำตัวให้ยุ่ง มันเป็นภาวะที่เหนื่อยนะคะ เหนื่อยที่จะต้องเหมือนสร้างภาพว่าฉันยุ่งอะไรอย่างนี้ แล้วสุดท้ายเราจะไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะคิดไปเองว่าฉันงานน้อย ฉันไม่มีศักยภาพพอเหรอ งานที่ฉันทำมันไม่มีคุณค่าความหมายหรือว่าความท้าทายใดๆเลยใช่ไหม ใช่ เราคิดอย่างนั้น มันเป็นภาวะหนึ่งลองสังเกตดูนะ งานน้อยไปก็ไม่ดีนะ เครียดเหมือนกันนะคะ